เอาครับผม เดี๋ยวพ่อผัดสิพามาเบิงอ่าอาการของต้นกล้วยหอมทองบ้าปุ๋ยครับ <laughs> มาเบิงครับว่ามันบ้าแบบใดครับผม <laughs> ผมก็งงอยู่ดอกพุ่นว่าสิพาพามาเบิงกล้วยหอมทองบ้าปุ๋ยแล้วอะ <laughs> เอาครับผม
นี่คือ คือคือนี่มันสิแตกออกยอดใหม่มันพอใส่ปุ๋ยไปมันมันสิมันสิมันสิใหญ่ข้างในแต่ข้างนอกมันขยายบ่ทัน
อืม อืม
ตอนนี้มันก็เลยสิ ที่นี่คือยอดนี่มันก็สิถอดมันก็สิตายนี่
อ๋อ
นี่ครับคือคือต้นนี้นี่นี่ครับนี่นี่กำลังเป็นเนี่ยครับ นี่แหละครับ คือว่ามัน
อ่า
ต้นนี้มันขยายบ่ทันครับ มันออกมาพอดีมันก็ มันก็แตกข้างในพอดีน้ำมันขัง
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็แตกขางออกมาครับ
อืม
ที่ต้นที่ต้นมันแตกขางแล้วครับนี่ครับนี่นี่ที่มันมันหลอดออกมาได้เนี่ยนี่
อืม
<laughs> มันหลอดออกมาได้
แบบนี้เนาะ
อันนี้เออนี่นี่ที่มันกินปุ๋ยเกินประมาณมันคือใส่
นี่คือว่าเป็นอาการบ้าบ้าปุ๋ยแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ว่าปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยเกินเกินประมาณเนี่ย
อ๋อ อืม
นี่คือว่าสิเล่งให้มันใหญ่ทันหมูนี่นี่ต้นนี้มันก็เป็นเลยมันมันมันกินปุ๋ยลายเกินไปนี่มันก็
อืม
ตาย
อืม
มันเบ่งอ่ะตัวนี้มัน มันมันมันฟื้นแล้วครับมันก็แตกออกมา
อืม อ๋อ นี่บ่ที่มันฟื้นขึ้นมานี่
ครับครับนี่นี่ครับที่มันฟื้นขึ้นมานี่นะครับ มันก็แตก
อืม
จะออกคางอย่างสี่ครับ
แตกข้าง
แตกคางออกมา
อ่า แล้วแล้วแบบนี้ถือว่าเป็นกล้วยที่บ่สมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับกล้วยมันบ่สมบูรณ์คือมันกินปุ๋ย คือใส่ปุ๋ยเกินประมาณ
แล้ว อืม
แล้วก็มันก็สิ อันนั้นคือว่ามันถ้าต้นยังสี่แล้วมันบ่เป็นหยังปุ๋ยหนักไปแน่ก็บ่เป็นหยังถ้า
อืม
ต้นยังน้อยยังสี่คือ มันก็สิออกอาการแบบนี้ครับ
อืม
นี่ละ
กะวิธีแก้คือของพ่อนี่คือว่าจั่งใดพ่อปล่อยเลยบ่ครับ
คือปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดึงกันเองคือว่าต้นพวกนี้เดี๋ยวมันก็ดึงเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นพร้อมกันคือเก่า เดี๋ยวต้นนี้มันก็ไล่ขึ้นคือเก่าเพราะว่าเจอปัญหาแบบนี้ทุกปี
อืม อืม
แต่ว่าผลสุดท้ายมันก็ออกพร้อมกันคือเก่า
อ๋อ
เวลาออกหน่วยออกผลออกพร้อมกันคือเก่าเพราะว่ามันคือต้นพวกนี้จะดึงจะดึงมัน
อืม
ให้ใหญ่ขึ้น
อืม
มาเองครับ มันจะดึงขึ้นมา
ข้างหลังนี่กำหนดเท่าใดก็พ่อข้างหลังนี่
อันนี้คือคือทั้งหมดแปลงเนี่ยครับเพราะมันอยู่แปลงเดียวกันเนี่ยสิบห้ามีนาครับ
อืม อืม
ถึงว่าสิปลูกหลังกัน
อืม
ครึ่งเดือนหรือหยังก็แล้วแต่ครับ
อืม
คือว่าโตโตต้นนี้จะเป็นกำหนดครับ จะดึง
อืม
คือจังเมื่อวานเขาแล้วครับ แปลงหน้าเดียวกัน มันก็สิออกคือกัน
อืม
มันสิดึงออกมาพร้อมกันหมดนะ
ครับ อ่า เดี๋ยวจะเพิ่งสิให้คุณพ่ออธิบายเนาะครับเนาะว่าอาการบ้าปุ๋ยนี่คือว่า
ครับ
หนึ่ง เราใส่ปุ๋ย หลายแม่นบ่
ใส่ปุ๋ยหลายอันนี้ครับ คือว่าจะเร่งให้ท่านพวกนี้เลยก็ใส่ปุ๋ยหลายไปพอดีมันกินปุ๋ยขึ้นมาหลายมันก็เบ่ง
อืม อืม อืม
มันก็ใหญ่ข้างในมันสิใหญ่ก้อนข้างนอกต้นอันนี้กาบข้างนอกมันมันก็ใหญ่ออกบ่ทัน
อืม
วันนี้มันก็สิแตกใน
แตกใน
ครับ
คือว่าว่าง่ายง่ายคือว่าใจมันหักในเนาะ
ครับใจมันหักในเลยครับมันก็ต้อง
แล้วก็ มันก็สิมีการหยุดหยุดชะงักอยู่ประมาณ
ถอดยอดใหม่ หยุด ชะงักอยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือนหมดแล้ว
เนาะประมาณสองอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
สองอาทิตย์แล้วก็มันจะถอดยอดออกมาใหม่ครับ
แล้วมันก็สิถอดยอดออกมาใหม่
จะเป็นจะเป็นตลอดแถวเลยแหละนี่เพราะว่าที่แถวนี้ที่ใส่
อืม นี่ครับ อืม
ปุ๋ยว่าจะเร่งให้ท่านหมูแถวข้างๆก็บ่ปานใดพอ
อืม คือว่าคุณพ่อว่าให้ปล่อยเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ปล่อยปล่อยเลยครับบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาเองปกติ
อืม
แบบนี้เจอทุกปีเพราะว่าเคยใส่ปุ๋ยเร่งจังซี่เป็นทุกปี
ครับ โอ้ยอย่าเบิ่ง <laughs> อาการบ้าปุ๋ย ก็คือว่า
คือบ่ต้อง ปุ๋ยแห้ง
แรกๆเนาะแรกๆนี่เฮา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 บ่ต้องเน้นแรงเนาะพ่อเนาะปุ๋ยเนาะ
บ่ที่แรกบ่ต้องเน้นแห้ง
อืม ให้ใส่
อันนี้ที่ต้นนี่มันก็แดดนี่มันก็ถือขนาดต้นใหญ่มันก็ยังอันนี้
เออ นี่ครับเบิ่ง
มันก็ยังเป็นอยู่ครับ
นี่ ลักษณะของต้นเพิ่น
อันนี้ที่นี่เงามันจะโตเดี๋ยวมันก็แตกแตกขางออกใหม่พอดีมันมันอยู่ข้างในนี่ครับ
อ๋อ นี่คือว่ากล้วยใจใจขาดเนาะว่าใจมันหักเพราะว่า
มันอยู่ ใจขาดใจขาด ครับ ไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นนี้หายปกติแล้วนี่เนี่ยมันก็
มันกินปุ๋ย อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งครับต้นที่มันปกติแล้วเราวะ
นี่ อ่านี่หายปกติแล้วที่มันแตกออก
นี่ครับ ห้อยห้อยแตก
มันก็ทอดยอดออกใหม่ครับ
โอ้ครับผม อันนี้คือว่าคุณพ่อแก้น้ำกับพ่อปุ๋ยก็หลาย
ครับ
<laughs> สิเร่งครับสิเร่งใส่ให้มันทันเวลาขายเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ก็เลยผิดพลาดไปนิดนึงครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อจะได้ก็กลับมาได้อยู่บ่ติ
เป็นอย่างมันก็อะไรคือเก่ามันก็ดึงดึงดึงกันได้คือเก่ามันก็ดึงกันขึ้น
อืม อ๋อก็ถือว่าบ่อันนั้นเนาะครับเนาะพี่น้องก็ถือว่ายังยังยังได้อยู่บ่ถือว่ากับเสียหาย นี่ครับ
บ่ถึงกับเสียหาย
ครับผมในกล้วย
อันนี้สังเกตคือว่าคันคันนอมันออกไว้
อืม
ต้นมันก็สิใหญ่ไว้คันต้นใดนอนานออกมันก็นานใหญ่
อ
ถ้าเริ่มนือออกจังซี่ก็คือ
ม
คือเร่งปุ๋ยได้คือว่าใส่ได้ต้นละต้นละขีด
อืม อืม
ถ้าว่านอยังบ่ทันออกยังก็ใส่บ่ทันได้เพราะว่ามันบ่มีตัวดึงปุ๋ยซอย
อืม
มันจะกินแต่ต้นมันเองเลยก็มันจะสิเป็นคือจังซี่แหละครับ
อืม นี่ครับเบิ่งโอ้ต้นนี้อู้ใส่ปุ๋ยเบิ่งนี่ครับ ลูกเพิ่น <laughs> ลูกคือออกหลายแท้ <laughs>
ถ้าอุลูกออกหลายดีต้นมันมันสิบ่มีปัญหาถ้าว่า
อ
นอบ่ออกคือืว่าต้นโตที่ปลูกมันมักจะมีปัญหามันบ่เวลาบางที่เฮาใส่ปุ๋ยนี่บ่บางทีมันอาจจะหนักไปแน่บางที่อาจจะเบาไปแน่
ม <laughs>
มันก็
แล้วแต่ว่าติ
ที่นี่บัดนี้ก็เวลาปล่อยน้ำน้ำมาบางทีมันสนพุ่นบ่
อืม
น้ำมันก็จะไหลลงไปไปที่
อ่า
มันก็ปุ๋ยมันก็ย่อมต้นสุดท้ายหมู่
อืม มันจะได้เออ
ช่วงท้ายมันก็สิได้รับปุ๋ยหลายกว่าเก่าแต่ช่วงต้นๆจะบ่มีปัญหา
หลายกว่าหมู่ อ
จะมาอยู่ช่วงกลางไปหาท้าย
ื ม ครับผม
จากสามสิบต้นมาบ่มีปัญหาดอกจากสามสิบต้นไปหาหกสิบนะมีปัญหาครับ
อืม <laughs> โอ้ สุดยอด
อันนี้แหละครับสิบห้ามีนาคือคือกำหนดมันออกครับ
อืม งามอย่างงามอย่างหลาย นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวคุณพ่ออย่าเพิ่งครับแป๊บหนึ่งคันต้นแบบจั่งซี้เนาะนี่นี่ที่ว่าเพิ่นนี่ล่ะเขาก็ถามมาหลายว่ามัน มันมันเป็นกล้วยที่แบบว่าจั่งใดล่ะครับ เอาไว้ง่ายมันมันบ่สมบูรณ์เนาะพ่อเนาะแบบนี้
คือคือว่าต้นบ่สมบูรณ์
อืม
คือพวกหากพวกหยังมันบ่ค่อยบ่ค่อยหลายบ่ค่อยสมบูรณ์เลยมันก็บ่ใหญ่
อืม
แต่พวกนี้คือตัดกล้วยพวกนี้แล้วคือคือจะออกทีหลังหมู่เอาง่ายๆ
อืม
พวกคือตัดกล้วยเครือพวกนี้ออกหมดแล้วมันถึงถึงจะออก
อืมอืม
ถ้าเวลาออกออกผลผลิตมา
ครับ
มันก็จะออกอยู่แต่ว่าทีหลังตามหลังมา
อืม นี่ครับผมนี่อุ้ยกล้วยเพิ่นนี่หน่อใหญ่นี่ปลูกหน่อใหญ่เบิ่งนี่ <laughs> โอ้นี่ครับ มันอยู่ที่หน่อใหญ่หน่อน้อยเนาะพ่อเนาะในการเลือก โอ้ยังงามเลยพ่อตัวนี้ นี่ครับกล้วย
อันนี้แล้วพวกที่มีพวกมีไอ้สิบสองสิบสามใบแล้วก็มันมามันก็จังสี่แล้วครับเออสองเดือนมันก็ออกแล้วครับ
อืม อ่า นี่ เบิ่งดูล่ะครับ มันออกปีแล้วนี่
ครับ
อ่ะ
ออกครับนี่ที่ที่มันมีมันมันมันมีใบแล้ว
พี่น้องท่านใดเนาะ อ่า พี่น้อง
ที่ว่าพวก
เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าสงสัยคักว่ามันมีอีหลีบ่สามเดือนออกปีนี่มาได้ครับ อยู่บ้านหนองปลาคูนตำบลตะโกนอำเภอเมืองจันทน์
อ๋อไอ้พวกนี้บ่ทันถึงสามเดือนมาสองเดือน
นั่น
เพราะว่ามันพวกกล้วยนี่เพิ่งได้สองเดือนแม่นบ่
อืม
ไอ้เดือนที่ที่สามคือคือสิบห้ากุมภามันสิครบครบสามเดือน
ครับ นี่ครับ
อันนี้แล้วนี่เนี่ยพวกปลูกสิบเจ็ดใบนี่ครับพวกสิบเจ็ดใบสิบสามใบสิบห้าใบนะมันจะออกก่อนครับที่มันมีใบอยู่แล้วเอามาปลูก
อืม
คือต้นมีใบยังสี่แล้วนะครับ เอามาปลูกนี่แล้ว
อืม
มันก็สิออกก่อนยังสี่ครับ
อืม
คันนอจังสี่มันจังสี่ว่าสี่เดือนนั้นออกครับคันนอพวกจังสี่เนี่ยสี่เดือนออกครับ
อืม
ถ้าไว้เป็นนอแบบนี้ก็ก็มาปลูกนี่แหล้วครับ ตัวอย่างมันก็ออกจังสี่แหล้วครับถ้ามีใบแล้วก็ปลูกแค่สองเดือนมันก็ออก
อืม
คือว่าใบมันหลายแล้วมันเกินมันเกินสิบห้าใบแล้วครับ มันสิเข้ายี่สิบแล้ว
คุณพ่อ
มาปลูกใหม่มันก็เพิ่มแค่สิบกว่าใบมันก็ออก
ครับผม แกจะย้ำตลอดเนาะครับว่า แกท้าเลยครับว่า มันออกอีหลีเก็บ
อันนี้ก็จะออกแล้วมันก็ออกใบสุดท้ายแล้วการสุดท้ายครับ
นั่น
อันนี้
เบิ่งติล่ะ
ที่เช็คไว้นี่กับเพียงเอามาปลูกนี่ครับ เพียงตาบเอามาปลูก
อืม
คือต้นมันมีใบอย่างสี่แล้ว
อืม
มาปลูกนี่มันก็สิออกจากก้านนี่มันก็แค่สองเดือนมันก็ได้สิบ
น่ะ
กว่าก้านมันก็จะออกนะครับ
น่ะ
บ่ได้ <laughs> บ่ได้โดน
เอา โอเค คุณพ่อเนาะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย
ครับครับ
ๆ ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับ ความรู้ดีๆครับ คลิปนี้ก็คือว่ากล้วยบ้าปุ๋ย <laughs> อย่าเล็งหลายครับเล็งหลายเดี๋ยวมันเพ <laughs> อ่าขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับเร่ง